เยอะด้วย ไหวปะนี่ อุ้ย มันฟาด มันฟาด
เอา เอา หนีไหมอะ จะวิ่งไปไหน อ๋อ มันวิ่งไปเลี้ยวฮะ วงเลี้ยวมันไกลไง ยิง นี่ ยิง ยิง เอาไปอีก สลบไหม สลบได้แล้ว นี่แน่ มันมุดเข้ากระดองว่ะ
แล้วเวลอย่างเยอะ ลืมไป คิดได้ไงเอาธนูลูกดอกมายิงให้มันสลบ ค้อนฟาดเผื่อสลบ ฟาดจนค้อนแตกก็ไม่สลบจนเช้าล่ะ ไปหาธนูมาเพิ่มได้นิดเดียวเองอะ มาอีกทีเผื่อสลบ ทำไมมันทนขนาดนี้วะ ไม่ยอมสลบวะ อ่ะ อ้าว เฮ้ย ไม่ อ่ะ เอื้อ